วันนี้ผมจะพาทุกคนมาเล่นฮีโร่ที่มีอัตราชนะเป็นอันดับหนึ่งในเกม RoV นะครับนั่นก็คือ Dirak นะครับเดี๋ยวเรามาลองเล่นกันดูนะครับว่าฮีโร่ตัวนี้ทำไมถึง win rate เยอะมันโหดยังไงนะครับก่อนอื่นเลยนะครับ Dirak ใน patch นี้อย่างที่ผมได้เคยพูดไว้นะครับว่าตัวมันค่อนข้างเก่งมากๆมันมีขื่อเยอะขื่อกว้างครับแล้วพวกซอยแคบๆเนี่ยมันก็เยอะครับผมมันเลยทำให้ Dirak จ่าย skill ง่ายเล่นง่ายครับผมอย่างเช่นถ้าเกิดเราบวกกันในซอยแคบๆเนี่ย Dirak วาง ulti ของ Dirak เนี่ยมันแทบจะปิดซอยไปเลยนะฝั่งตรงข้ามเนี่ยแทบจะจ่าย damage มาไม่ได้เลยแล้วถ้าเกิดยังฝืนบวกกันอยู่ในนั้นเนี่ยก็จะโดน damage จาก Dirak จ่ายเข้าไปเรื่อยๆครับแล้วก็หินหรือว่าขื่อที่มันกว้างขึ้นมันก็ทำให้ Dirak เนี่ยใช้ skill 2ได้ง่ายขึ้นผลักศัตรูได้ง่ายขึ้นนะครับผมโอเคมันจะโหดยังไงในสำหรับฮีโร่ตัวนี้เดี๋ยวไปรับชมความสนุกกันในตัวเกมเลยครับผมสวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนมหยุดดูคลิปนี้สักแป๊บ ผมมีเพจขาย ID เกม RoV มาแนะนำราคาไม่แพงเริ่มต้นเพียงแค่ 30 บาท มี ID ให้เลือกชมมากกว่า 200 ID ID skin rare rank สูง rune ครบ หน้าเพจนี้เลย TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะทุก ID มีประกันหลังการขาย และเพจยังรับซื้อ ID เกม RoV อีกด้วย มีแบบไหนเสนอมาได้ที่เพจ TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ ผมจะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนี้นะครับผมสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม RoV ราคาถูกได้คูปองคุ้มๆ ผมแนะนำร้านนี้เลยครับ มารุช็อปเติมถูกเติมไวเครดิตแน่นปลอดภัย 100% ไม่มี refund ส่วนโปรโมชั่นในการเติมมีดังนี้ เติมผ่าน OpenID ลดไปถึง 5%หรือจะเติมผ่านเมลพาสก็ลดสูงสุดไปถึง 25% เลยครับ ใครที่สนใจสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผม วันนี้เราจะมาเล่น Dirak ฮีโร่ที่มีอัตราชนะเยอะที่สุดในเกม RoV นี้นะครับผมก็มาเราจะมาวิเคราะห์กันในคลิปนี้เลยนะครับ ว่าทำไมตัว Dirak ถึงเก่งนะครับผม Dirak ในเกมนี้ผมจะเลือกออกมาเป็น boost ความเร็วโจมตีนะครับ Dirak เป็นตัวที่สามารถออก boost ความเร็วโจมตีได้นะเพราะว่า ulti ของ Dirak เนี่ยถ้าเกิดยิ่งมีความเร็วโจมตีเยอะ damage ก็จะยิ่งเยอะครับผมมันจะยิ่งปล่อยลูกบอลเยอะขึ้นนะครับแต่มันก็ไม่ได้ออกได้ทุกเกมนะสำหรับ boost นี้เนี่ยถ้าเกิดฝั่งตรงข้ามตัว CC เยอะก็ต้องจะเป็น boost CC นะครับตรงนี้เราลองเดินมา gank ในล่างดูนะครับ Dirak ก็ไม่ใช่ตัวที่ gank โหดอะไรนะครับผมวาง skill 2ดักหน้าครับเผื่อเขาจะหนีครับผมแล้วตรงนี้ first blood เป็นของทีมเราครับก็ skill 2ของ Dirak เนี่ยมันก็มี trick การใช้นะครับ mechanic ของมันเนี่ยคือต้องผลักศัตรูให้โดนกำแพงนะแล้วมันถึงจะติด stun รัวๆนะครับพอติด stun รัวๆแล้วมันจะติดสัญลักษณ์ด้วยนะครับติดสัญลักษณ์เนี่ยจะทำให้ skill 1ของ Dirak เนี่ย reset cooldown ทันทีนะครับผมเนี่ยติดสัญลักษณ์แบบเนี้ยเห็นไหม skill 1เนี่ยมันจะปล่อยได้รัวๆนะครับผมแต่ต้องติดสัญลักษณ์ก่อนนะแต่ตรงนี้ผมกำลังจะตายว่ะทุกคนแต่ว่ามูลาดเข้ามาช่วยตรงนี้สวยอยู่ครับอ๋อเรือหลังป้อมมันเป็นของเราอ่ะนายเพื่อน ก็ skill 2ของ Dirak เนี่ยคือเราจะกดใส่กำแพงไปเลยก็ได้เพราะกดใส่กำแพงเนี่ยคือมันจะลงเลย แต่ถ้าเรากดใส่พื้นเราจะต้องลากอีกหนึ่งครั้งนะครับผมลากไปในทิศทางที่แบบ คิดว่าเขาจะเดินผ่านแล้วเราก็ผลักให้โดนกำแพงอะไรแบบนั้นนะครับ อย่างช็อตนี้นะครับผมลากจากหน้าไปเลยครับแล้วก็ ยิงบอลอัดรัวๆแบบนี้ได้เลยนะครับผมและก็ไม่รอดครับ นะ ก็ใช้ประมาณนี้นะสำหรับ skill 2ครับมันก็จะอาจจะใช้ยากหน่อยครับผมแล้วฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็จะหลบง่ายหน่อยอย่างเงี้ยคือผมกด skill 2ใส่กำแพงเลยคือมันก็จะลงเลยนะครับ แต่ว่าถ้ากดใส่พื้นก็จะต้องแบบต้องลากหน่อยนะมันไม่ได้ลงเลยนะครับ ไอซิลตัวนี้มันดุจังวะทุกคน กด skill 2ผลักประตูออกไปก่อนครับตรงนี้ซาต้ายังไม่มีบินนะ ทรงไม่ค่อยดีป่ะเนี่ย เฮ้ยแล้วรวบสวยนะโอเค ซาต้าบินทุกคน ผมผลักแต่ว่าเพื่อนเราไปหมดแล้วดิทุกคน เหลือแค่ผมกับเวเลสครับ แล้วผมไม่รู้ว่าใช้ punish ไปยังป่าเขา ผลักไปก่อน เรามี ulti ครับ ulti โอเคเราได้มังกรครับแต่ว่าเราน่าจะเสียชีวิต ทุกคนแต่ผมสู้สุดใจ แล้วเวเลสก็สู้สุดใจเช่นกันครับผมตรงนี้ เวเลสบอกหนีไม่พ้นแล้วก็ต้องสู้ปั่นเข้าไปตรงนี้เวเลสยังไงดึงมาไม่ถึงครับ แล้วโดนลุมล้อมครับผมฝั่งนู้นมา5คนนะครับ โอเคก็ต้องให้เขานะครับผม ผมไม่รู้ว่า เราไปล้านมังกรมาคุ้มไหมแต่ว่าเราก็ต้องแลกอีก2ชีวิตอะ ผมว่า มันก็ได้อยู่แหละทุกคนก็ดีกว่าให้เขานะครับก็ ให้เพื่อนอีก3คนได้เอาไปฟาร์มนะครับผม skill 1ของ Dirak เนี่ยเวลาที่ปล่อยไปเนี่ยแล้วโดนเนี่ยมันจะทำ mini stun ด้วยนะแล้วมันก็จะผลักด้วยนะครับผม Dirak เนี่ยเรียกได้ว่าเป็น mage ที่มีแต่ CC นะโอ้สวยครับช็อตนี้ เพื่อนกำลังจะเข้ามาทุกคนแล้วผมวาง skill 2ดักหน้าเนาะแล้วก็ผลักครับ ก็เป็น skill ที่ใช้ได้ไกลครับผมทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเสียจังหวะได้ดีครับ ดึงได้ไหมดึงไม่ได้นะครับ แล้วก็ ulti ของ Dirak นี่คือ ulti แบบทีเด็ดจริงๆ ulti ที่เป็น ulti จริงๆอ่ะทุกคน ulti Dirak นี่เป็นอะไรที่แบบ เวอร์มากนะครับเพราะว่ามันจะกัน damage แทบจะทุกสรรพสิ่งเลยนะครับ damage ป้อม damage อะไรกันหมด นะครับผมแล้วก็ทำให้ Dirak เนี่ยกลายเป็น God Mode นะครับ ยิงธรรมดาเป็นลูกบอลนะครับแล้วแถมแบบถ้าเกิดโล่หมดนะครับผมยังปล่อยพลังคลื่นเต่าได้อีกนะครับผมมันเป็นการยิง beam เป็นเส้นตรงอ่ะแล้วก็แรงมากๆไกลมากๆด้วยนะครับ คือเป็น ulti ที่แบบ สารพัดประโยชน์มากๆมีทั้ง damage มีทั้งพลังป้องกันเวอร์มากครับ ulti นี้ ระวาง skill 2ขัดเลยครับผมแล้วก็วาง ulti กันป้อมแบบนี้ครับแล้วก็ตีแล้วก็ตีครับผมเก็บมาได้ครับแล้วก็เหลาป้อมต่อเลยครับผม นี่เป็นไง Dirak เป็นตัวหนึ่งที่พังป้อมได้ไวมากๆนะครับแล้วสามารถยิง beam แบบนี้ได้ด้วย นี่มันแบบ ulti อะไรกันครับเนี่ยทรงพลังมากๆ เห็นไหมทุกคน Dirak มันจะดูเก่งขึ้นไหมมันดูเก่งขึ้นเลยนะใน patch นี้นะครับเพราะว่ามีขื่อให้เล่นเยอะครับผมผลักง่ายครับ แล้วก็4 นาทีแล้วก็สามารถพังป้อมได้เลยทุกคนเห็นปะระวัง ulti ในการ กันป้อมอ่ะป้อมมันก็จะเคลียร์ creep ไม่ได้ฝั่งตรงข้ามก็จะเคลียร์ creep ยาก นะครับแล้วมันเป็นตัวที่บีบป้อมง่ายทุกคนเพราะว่ากำแพงอ่ะเราสามารถผลักฝั่งตรงข้ามใส่กำแพงได้เลยนะครับ ไอ้ตัวนี้มันโดดผิวจังวะ ผิวเดี๋ยวทุกคน โอ้ผมไม่มี ulti แต่ว่ามันน่าตายมากเลยนะ โอเคไม่มีใคร ยุ่งละ ออกยังไงวะเนี่ยทุกคนผมเดินเข้ามาทำไมผมเดินเข้ามาทำไมผมมีฟิกไม่พ้นด้วย โอเค ผลัก ผลักผลักผลักเรียบร้อยผลักจนตายครับผม โคตรพลาด แต่ว่า Dirak เนี่ยมันก็จะแพ้พวกตัวเข้าระยะประชิดเนาะเข้าถึงตัว ตายครับผมสวยซาต้าบินขึ้นมาครับตรงนี้ ผลักรอเอาผลักไม่โดนไม่เป็นไรกุหลาดมีสไลด์ไหมเพื่อนสวยนั่นแหละเดี๋ยว ไปครับ ulti เรามี อย่างเงี้ยเขาตาย3เราเอา2ป้อมได้นะทุกคน ผมมี ulti กันป้อมอ่ะ แล้วก็หยานอยู่ล่างด้วยอย่างงี้ผมว่าเล่นได้ เล่นได้ไปลุย อ้าว อย่างงี้ ผมก็ตีคนเดียวเด็ โอ้โหไม่พังด้วย เป็นการวาง ulti ที่แบบ <laughs> ไม่ค่อย happy นะแบบนี้ คือถ้าเกิดมูราดช่วยผมตีอะคือมันพังแล้วนะไอ้ป้อมเนี่ย เหมือนเพื่อนจะไม่รู้กันนะทุกคนคือ ถ้าเกิด Dirak เขาวาง ulti ที่ป้อมเนี่ย ผมแนะนำว่าให้ช่วยกันตีนะ เพราะว่า มันมีโอกาสพังป้อมได้ค่อนข้างสูงอะแล้วแบบถ้าในสถานการณ์แบบเนี้ย ที่ฝั่งตรงข้ามมีแค่โลมมากันนะทุกคนคือยังไงก็ได้ป้อมนะ เขาไม่มีความสามารถในการเคลียร์ creep ทั้งกองได้อยู่แล้วมันเป็นเฮเลนอะ แต่ไม่เป็นไรทุกคนคือเป็นการที่เรากด มาแบบไม่ได้คอเกมเนาะ <laughs> แล้วก็เป็นใครที่ไหนก็ไม่รู้ที่เราไม่ได้รู้ใจเรานะครับก็แบบนี้แหละ แรง ไม่ได้กดทีมนะครับ ทำใจครับผม โอเคตอนนี้เรามีตัดเลือดแล้วนะคือจริงๆอะผมไม่ค่อยชอบออกตัดเลือดเท่าไหร่นะ ก็ออกเป็นฟอสการ์ดหรือว่าเป็นมงกุฎอะไรเงี้ยมันจะเก่งกว่านะครับแต่ว่าเกมนี้มันต้องมีตัดเลือดอะ ฝั่งนู้นเขามีตัวฟื้นเลือดเยอะนะครับ โอ้ยซิลนี่กระโดดเป็นจิงโจ้แล้วโดนคอแล้ว เฮ้เฮ้มูลาดทำไมนายไม่สนใจซิลก่อนละเพื่อน โอ้ไม่น่าจะไหววะทุกคน ทำไมมูลาดเขาไม่เอาซิลก่อนวะเขาไปไหนเนี่ยทุกคนเมื่อกี้เนี่ยเขาปาดเข้าไปหาใครไม่รู้ รังแฝงที่ผมเอามาก็มีเอา minion kill มาด้วยนะมันก็จะทำให้เราเคลียร์ creep ได้ไวขึ้นนะครับ ตอนนี้เรามีตัดเลือดแล้วผมคิดว่าถ้าเกิดเรา fight กันดีๆมันอาจจะสู้ได้ไหมสู้ได้อยู่นะ แต่ว่าต้องมีมุมให้ผมเล่นนะแต่ถ้าเป็นมุมโล่งๆนี้ผมก็เล่นยากอยู่นะครับ แต่ถ้าแบบลากเข้าซอยที่แบบทางแคบๆงี้คือได้เลย ติผม แต่ถ้าบวกกับเลนกลางนี่ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะแต่ต้องดึงมาทางข้างอะไรเงี้ย หรือแบบหลุม dark ก็ได้ไป โดน skill เคลียร์ creep ครับผม ฝั่งนู้นหายหมดเลยนะโอเคโชว์กลาง2ล่าง1แล้วผมคิดว่าที่ฮีโร่ตัวนี้มันอัตราชนะสูงเนี่ยคนรับมือยากครับ คนไม่ค่อยเล่นนะครับผม แล้วเวลาเจอทีก็งงๆอ่ะ ผมคิดว่าทุกคนก็น่าจะยังไม่ค่อยเข้าใจ mechanic skill ของฮีโร่ตัวนี้นะครับ แต่ว่าที่ผมอธิบายไปเนี่ยก็น่าจะเข้าใจอยู่ไหม แต่ช็อตนี้ผมขอบวกแป๊บครับวางโล่กันหมดมาเด มาเดมาดิแวนยิงมาก็ไม่โดนยิงมาก็ติดโล่แต่ตอนเนี้ยเหมือนผมยืนอยู่คนเดียวเลยว่ะทุกคนข้างในว่ะ เราได้เฮเลนมาแต่ว่า เหมือนจะไหวแต่ก็ไม่ไหว เอามังกรไหมล่ะ มังกรก็ได้นะไป ผมว่าทีมเรามันก็นั่นแหละมัน fight ไม่ค่อยดีเนาะ fight มันแบบไม่ได้ต่อเนื่องอ่ะ เป็นมูลาดด้วยแหละมันสับออกสับออกอ่ะ คือดีแลกถ้าเกิดแบบทีมเป็นตัว fight เยอะๆมันก็ดีครับโอ้โหซาต้าบินเข้ามาช็อตนี้ วาง skill ไถเข้าไป แต่ว่า ตรงไม่ดีว่ะทุกคน ตรงไม่ดีจริงๆตรงไม่ดีจริงๆวาง stun ดักหน้าแล้วโยนบอลแล้วโยนบอล แล้วซอยเนี้ยเราก็ต้องสู้แล้วครับผมซอยนี้มันซอยผมมาเด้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 วิ่งกันหมดวิ่งกันหมด จะไปไหนเอ้าฟิกเกอร์โดนแวนกะจะเอาซาต้าแต่ไม่เป็นไร มาซิลอุ้ยซิลมันเฉิดฉายบูราสับไปหนึ่งยกครับผมและไอ้บอนี่บินเข้ามาผมยิงสู้ตายไหมตายไหมตายครับผมแล้วเหมือนผมจะได้เป็น mega kill หรือเปล่า ใช่ไหม mega kill อ่ะทุกคนเอาว่าดีแหลก mega kill อ่ะ ตึงจัด คือมีช็อตเท่นะแบบ flick ใส่แวนอ่ะโอ้โห โคตรเฟี้ยวโอ้ทีมตรงข้ามกรีดการกันใหญ่ครับผมดีแลกไม่ธรรมดา สุดท้ายเนี่ยคือผมว่า Dirak เนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่ออกของได้ค่อนข้างหลากหลายนะ แล้วแต่ว่าเราต้องการอะไรเกมนี้ผมต้องการตัวแข็งอะ แต่ถ้าเกิดเราต้องการแบบซัดเขายืนสู้เงี้ยดูดเลือดก็ดีนะแต่ผมว่าตัวแข็งดีกว่าเอามากันซิลอ้าวโหไอซิลมันโหดจังวะทุกคนแรงมากเลยนะ ไม่ใช่ละ ต้องถอยนะเพื่อน วาง skill ขัด แต่เพื่อนเราไม่รอด ผมว่า โอกาสแพ้มา skill เข้าไปพยายามกัน creep ให้ได้มากที่สุด แล้วมูหลาเข้าไปสับแล้วครับผมตรงนี้ สับเข้าไปเหมือนจะเลือดไม่ค่อยลดเท่าไหร่แล้วมูหลาตายด้วยเอาเป็นเรื่องละ ulti แล้วยิงแล้วยิงแล้วยิงมาดิ พยา โอ้ย3 vs 5ครับผมช็อตนี้ อะไรวะเนี่ยแต่ละช็อตนี่มันว้าวจังวะ <laughs> ไฟ dark ครับผมกำลังจะเกิดขึ้นในอีก40วิ ถ้าเราเห็นว่ามันก็จะเกิดเราควรจะเก็บ ulti ไว้นะถ้าเราวาง ulti มั่วซั่วนี่ไม่ดีนะทุกคน ต้องมี ulti ไว้เล่นก๊อตนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราเสีย ulti แล้วเนี่ย ฝั่งตรงข้ามมันจะกล้าเล่นเลยเพราะมันรู้ว่า ulti Dirak มัน cooldown นานนะครับ แล้วเราแพ้ไม่ได้ด้วยนะไอ้ fight ก๊อตเนี่ยโอเค ถ้าเราไปจับหยานมาได้นะทุกคน มันจะต้องไปเติมเลือดมาให้พร้อมก่อนนะแล้วเดี๋ยวผมกลับมาใหม่ เพราะว่าเราต้องพร้อมนะ fight นี้เราต้องแบบเลือดเต็ม mana เต็มครับผม พร้อมบวก อ๋อแล้วก็อีกหนึ่ง mechanic ของ Dirak เนี่ยคือถ้าเกิด Dirak มันเสียเลือดไปแล้วเนี่ย มันจะมาลด mana แทนนะครับผม ก็เท่ากับว่า Dirak เนี่ยมันมีเลือด2หลอดอ่ะมันมีทั้งหลอดเขียวแล้วก็หลอดฟ้านะครับมันเงินตัวมันก็เลยบางทีอาจจะถึกแปลกๆนะครับ เช็คก่อนเลยพรุ่งนี้ว่าเจอใครหรือเปล่าไม่เจอครับ ผมอาจจะต้อง skill 2ตักหลัง dark นะครับอย่างงี้ได้อยู่ผลักไป จะเข้ามาก็โดน skill 2ผมเบรกไว้ก่อนอะ แล้วเราได้ dark มาครับจังหวะนี้ โอ้แล้วลำสวยรวยกระเช้าว่ะ จะไปไหนล่ะไอซิลมาดิวางโล่กันหยานไว้ก่อนเลยแล้วยิงหยานยิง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 ครับผมยิงแบบ รัวๆฮะ ตอนนี้เรามียิงอีกหนึ่งทีครับผมเป็นท่าใหญ่ท่าสูตรท่าเซียนบัมอ้าว GG ครับผมจบเกมฝั่งนู้นก็ยอมแล้วนะครับ เพราะว่าก็ไม่มีใครน่าจะเกิดมากันทันนะครับผมก็ GG ครับเกมนี้ นี่สินะฮีโร่ที่มีอัตราชนะสูงที่สุดในเกม ROV มันช่างโหดซะเหลือเกิน ผมว่าตัวมันเนี่ยแบบตัวมันเก่งมากนะครับ แต่ว่ามันก็เป็นตัวหนึ่งที่เล่นยาก นะครับผมแต่ถ้าทุกคนเข้าใจ skill เข้าใจ mechanic skill ของมันเนี่ย ก็ไม่ใช่ตัวที่เล่นยากอะไรมากนะครับผมมันเป็นตัวที่ทำให้ฝั่งตรงข้ามเล่นยาก มากกว่านะครับผมตัวมันก็เล่นยากด้วย แต่มันก็ทำให้ฝั่งตรงข้ามเล่นยากด้วยนะครับ มันก็เรียกได้ว่ามันมีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียไหมแต่ว่า มันก็ไม่ได้ใหญ่หลวงอะไรนะครับผม เกมนี้ครับผม 12 6 4 14 นะครับผม 12 6 14 นะครับผมสกอร์ค่อนข้างดีเลยนะครับคะแนน MVP 11.7 นะครับผมโอเค ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับการเล่นฮีโร่ที่มีอัตราเยอะที่สุดในเกม RoV อย่าง Dirak นะครับ ก็เก็บ mega kill แบบงงๆด้วยนะ <laughs> แล้วผมคิดว่า Dirak เนี่ยน่าจะทำให้ชาว RoV ได้รู้เลยว่าตัวมันเก่งจริงๆนะครับผมอย่างที่ผมได้ลงไว้ในคลิปก่อนหน้านี้นะครับไอคลิป Dirak อะว่า mage ลับนะครับตอนนี้มันไม่น่าจะลับแล้วนะครับผมทุกคนเนี่ยน่าจะจับจ้องกันอยู่นะครับผมแล้วก็กำลังฝึกเล่นกันอยู่นะครับใครที่กำลังฝึกเล่นก็ขอให้สู้ๆนะครับผมโอเคก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่ดูคลิปนี้กันจนจบนะครับและใครที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้กันด้วยแล้วก็ขอคลิปนี้คนหนึ่งไลค์คนหนึ่งคอมเมนต์นะครับจะได้เป็นกำลังใจบนในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ